เอ้ยหนูรูบี้ใช่ไหมจ๊ะ
อ้าวสวัสดีค่ะลุง
สวัสดีจ้าโอ้ตายแล้วไม่ได้เจอกันตั้งวันหนึ่ง ปากย้อนขึ้นปากหย่อยขึ้นเป็นกองเลยจ้ะ
ขอพอดีว่าบวบๆเยอะไปหน่อยค่ะลุง
บวบคือกินอาหารใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วแหมลุงรู้อีก
ลุงรู้ดีอะลุงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหนูเลยลุงแค่ไม่พูด
จริงปะจ๊ะลุง
ใช่จ้ะ แล้วนี่ไปทำงานอะไรมาบ้างจ๊ะเนี่ย
คือช่วงนี้หนูหาตังค์เนี่ยลุงเพราะว่า เก็บ เก็บตังค์ไว้โมหน้าค่ะหนูจะได้สวย
โมนาเออดีเป็นหนุ่มต้องรักสวยรักงามมันลุงแก่แล้วเนี่ยลุงว่าจะหางานเอาไปซื้อรถสักคันหนึ่งอะจ้ะ
ๆอ้าวปกติหนูเห็นมีเบนซ์3 คันไม่ใช่เหรอคะไปไหนหมดอะ
โดนเมียเก่ายึดไปจ้ะเมียมันยึดไป
อ้าวแล้วเมียใหม่ลุงอะไหนอะลุง
ยังไม่มีจ้ะลุงยังไม่มีเมียใหม่ตอนนี้ลุงกำลังเป็นอารมณ์เหมือนพ่อไม้ก็ได้เมียเก่าลุงตายแล้วสำหรับลุงคือมันตายไปแล้วจากใจลุงอะ
อ๋อ อ๋อพอดีว่าโดนยึดทรัพย์แล้วก็โดนหย่าใช่ไหมจ๊ะลุง
เอ้ยลุงอย่าพูดอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะลุงยิ่งพูดยิ่งเจ็บลุงว่าลุงจะไปทำงานอ่ะรูบี้จะมากับลุงไหม
โอ๊ยทำสิจ้าช่วงนี้หนูหาเงินอะมัน
ไปทำอะไรดีอ่ะลุงว่าจะไปทำเหมืองอ่ะ
ไม่รวยเลยอะมีเงินเก็บอยู่แค่50,000เองอะจนจน
อะไรนะอะไรนะคุณพูดใหม่ดิ
มีเงินเก็บอยู่แค่50,000เองอะจนจน
กูเงินเก็บไม่ถึงหมื่นเองอีหนูโอ้โหนี่จะพูดจะมาข่มลุงหรือเปล่าเนี่ย
หนูรู้สึกว่ายังไม่ถึงเลขหกหลักอ่ะยังไม่รวยหรอก
เอามาข่มลุงหรือเปล่าเนี่ยฮะ รูบี้จ้ารูบี้
ว่าไงจ๊ะลุง
รูบี้รู้ที่ขายพวกทองพวกเหล็กพวกนี้บ้างไหม
รู้สิจ๊ะ
รู้ใช่ไหมจ๊ะ
รู้สิจ๊ะ
โอเคจ้ะ
ลุงเห็นลูกระเบิดในกลาง map ไหมจ๊ะลุง
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> ดู map มาจ้ะลูกระเบิดสีเหลืองๆอะจ้ะกลาง map อะอีโคโนมี่อะลุง
อ๋อคือส่วนใหญ่อะของพวกผักกาดต่างๆพวกเนี้ยขายที่นู่นหมดเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะทุกอย่างขายที่นู่นหมดเลยจ้ะลุง
อ๋อโอเคโอ้ดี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 และรูบี้เพชรมีเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยเพชรในตัวมีเท่าไหร่แล้ว
หนูมี9 เม็ด
9 เม็ดอ่ะลุงขอสัก5 เม็ดได้ไหม
อะไรนะอะไรนะลุง
ลุงขอได้ไหมลุงขอได้ไหม
อ่ะลุงต้องเพชรมายาก่อนนะลุงนะ
รูบี้เรื่องพวกนี้หนูก็หัดพอๆบ้างนะไอ้ลุงพูดด้วยความหวังดี
จ้ะลุง
แซวลุงแซวคนใกล้ชิดได้แต่ถ้าไปแซวพวก คนอื่นๆที่เขาไม่สนิทด้วยเขาจะมองเราไม่ดีนะรูบี้นะ
ยังไม่แซวคนอื่นเลยจ้ะลุง <laughs> กูยังไม่กล้าแซวเลยจ้ะ ลุงไม่มาอยู่หน่วยงานบ้างเหรอลุง
ลุงเล็งๆเอาไว้ว่าจะลองไปอยู่ช่างดูจ้ะเผื่อวันไหนแบบรถมันพังอย่างเงี้ยลุงจะได้ซ่อมเองได้แล้วก็เผื่อจะได้ทำงานด้วย
โอ้ยดีเลยลุง
แต่ว่าเดี๋ยวลองคุยกับผอ.ก่อนเพราะว่าเมื่อวานน่าจะเจอกับผอ.ช่างไปบ้างแล้ว
หัวหน้าช่างแล้วเหรอลุง
ใช่ใช่ใช่มันแต่ง
คนที่ชอบไปขับรถชนชาวบ้านเขาเหรอลุง
อ๋ออันนี้ลุงไม่รู้อ่ะแต่ว่าเมื่อวานลุงไปลองคุยกับมันก็เหมือนจะคุยง่ายดีนะมันแต่งตัวเหมือนอย่างกับโจรเนี่ยชิบหายคุณดูว่าโจร ชุดพยาบาลเนี่ยมันมีแต่กระโปรงสั้นๆแล้วเวลาทำงานเนี่ย
มันเป็นยูนิฟอร์มเขาจะลุง
อ๋อยูนิฟอร์มสั้นๆอย่างเงี้ยนะ
แน่นอนชุดที่แบบ
โอ้ยทำงานอะไรก็ต้องระวังไว้เนอะก้มทีนี่ลุงใจคอไม่ดี
หนูก็ไม่ได้อยากก้มอย่างนี้หรอกจ้ะลุงเซฟสุดๆแล้วลุง
ปกติก็ก้มไม่ใช่เหรอ
ปกติหนูโค้งลุงหนูไม่ได้ก้ม
โค้งแบบไหนอะลุงอยากดูอะ
แต่หนูโค้งอย่างเงี้ยลุง
อ๋อ โอเคลุงเข้าใจแล้วลุงเข้าใจแล้ว
ท่านี้หนูก็ทำได้แล้วลุง เนี่ย
โอ้ท่านี้เลยเหรอโอ้เบาเบาหนูเบาเบาเอ้ยเบาเอ้ย
แต่หนูโค้งอย่างเงี้ยลุง ท่านี้หนูก็ทำได้แล้วลุง
ลูบี้ ลูบี้ช่วยลุงด้วย
อ่ะรอแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเอารถมาชนให้
ทำได้หน่อยลูบี้
โอ้โห
ลูบี้เอ้ยรถลุงแกประตูขาดเดียวละ ลุงว่าลุงควรจะไปเป็นช่างแล้วว่ะ เผื่อซ่อมรถเองได้
หนูก็ว่าแค่นั้นลุงควรจะไปเป็นช่าง
อ้าวไอ้หมอยมาทำอะไรเนี่ยไอ้หมอย
เห็นว่าขับรถอยู่นะ
ก็เห็นไงแต่ว่ามาทำอะไรนะมาทำงานหรือไงฮะ
ทำอะไรก็ได้โตแล้ว
เอ้าในปากมึงหมาอย่างเงี้ยแหละลองพูดดีๆสักครั้งหนึ่งไม่ได้หรือไงฮะไอ้หมอย
ดีๆสักครั้งหนึ่ง
มึงนี่ปากวอน หน้าโดนขวานจามหัวจริงๆเลยนะ โรบี้โรบี้ได้ยินลุงไหม หนูคิดว่าไอ้หมอยมันกวนส้นตีนไหม
พี่หมอยอะนะมีไอดอลเป็นเสียโป้เจ้าของบ่อนพนัน
ไอ้นั่นมันมีอะไรเป็นเสียโป้เหรอ
ได้ใช่
โอ้ตายแล้ว
เจ้าของบ่อนพนันหนูได้ข่าวมาจากคุณ เดียช้างอ่ะ
มันเป็นมีอะไรเป็นเสียโป้โอ้มึงมีใครเป็นไอดอลไม่มีนะมึงเป็นเสียโป้เนี่ย เด็กสมัยนี้นี่ทำไมไม่มีใครเอาอาจารย์แดงเป็นไอดอลมั่งเลยลุงไม่เข้าใจ
หนูก็ไม่เข้าใจ
คำสอนของอาจารย์นี่มันไม่เข้าไปซึมซับเข้าไปในหัวสมองของเด็กสมัยใหม่เลยหรือไงเนี่ยฮะ เฮ้ยโอ้
แต่ค่าย
โอ้มันเล่นกายกรรมให้ลุงดูเว้ย เอ้ยมึงนี่เล่นอะไรแผลงๆนี่ไม่ห่วงตายเลยนะฮะไอ้หมอย
หนูเสร็จแล้วลุงหนูไปแล้วนะ
เอามึงเสร็จแล้วเหรอทำไมมึงเร็วจังเลยอะ
<laughs> คนแก่ก็ช้าเงี้ยหนูเข้าใจแรงไม่ดี
หนูรู้ไงว่าลุงแรงไม่ดีหนูเคยลองหรือยัง
พี่หมอยบอกอืมเลย
อย่าไปฟังมันมากนะไอ้หมอยน่ะ วันๆทำอะไรมั่งอะพร่ำเพ้อนะเห็นหนูบอกว่าลุงแรงไม่ดีอะหนูยังไม่เคยลองถ้าหนูลองหนูจะติดใจ
ถ้าลุงเอาเวลาโม้เนี่ย
เดี๋ยวก็แก่ตายแล้ว
ไปทุบหินเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วลุง
อะไรนะ ลุงไม่ชอบทำงานเงียบๆคนเดียวลุงอยากมีเพื่อนคุยด้วยลุงก็ไม่อยากแบบทำงานไปคนเดียวขุดๆเนี่ยมันก็ปวดหลังแล้วก็ง่วง
หนูเข้าใจนะว่าคู่ของลุงยังไม่มาน่ะคู่รักลุงอ่ะ
คู่รักอะลุงไม่มีคู่รักลุงอะชอบชีวิตของโสด
เอ้า ก็นี่ไง ลองเสื้อสองตัวลุง
อะไรนะ
คุณลองเสื้อสองตัวลุง
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเขาไม่เรียกว่าคู่รักไอ้หนูไปเรียนมาใหม่
อันนี้เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่า
ดับเบิล
ไม่เขาไม่เรียกว่าคู่รักเขาเรียกว่าคู่ข้ามคืนเข้าใจไหมคู่ข้ามคืน
เจ้าผู้ชายก็บอก
เออ
กูคุยกับมือแล้วไอ้หมอย
มึงตะโกนทำไมอ่ะ
ไม่เสือกสักเรื่องก็ไม่ตายหรอก
ตะโกนทำไมอ่ะ
กูจะตะโกนมึงทำไม
หนูมีอะไรจะบอกแหละ
อะไรจ๊ะ
คือหนูอะทำงานที่โรงพยาบาลเว้ย และแน่นอนนะว่าที่โรงพยาบาลมันก็จะชอบมีผีใช่ไหมหนูก็จะเจอคนไข้อะแบบเวลานอนเตียงเนี้ยพอไปเยี่ยมคนไข้ช่วงเช้าตรวจเวรอะ
อืม
คนไข้มักจะเล่าเรื่องผีให้ฟังเว้ยลุง
เคสมึงก็ไม่ค่อยมีนะมึงยังจะมีผีอีกเหรอโรงพยาบาลเนี่ย
อ้าว ถึงแม้จะไม่มีเคสแบบชุบหน้างานก็มีแบบผู้ป่วยทั่วไปมานอนบ้าง
โอ
มีปะปายลุง้
เรื่องผีกับลุงไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าเรื่องถามลุงได้เลยนะ
อุ้ยจริงป่ะลุง
เออได้ใช่ลุงมีวิธีทำให้อมดำมาเป็นอมชมพูนะ
บ้า ทำไงลุง
<laughs> ฮะ มาปลุกเสกกับอาจารย์แดงนะลุงมีวิชาปลุกเสกอยู่
ตกใส่ไงลุง
เอ้ยไอเรื่องพวกเนี้ยเดี๋ยวลุงแบบ เราไว้เล่าให้ฟังมันเป็นความลับเราต้องคุยในที่ลับๆจะมาคุยจงแจ้งแบบนี้ไม่ได้ ช่างต่อปะนี่ ช่างต่อปะนี่
ใช่จ้าช่างใหม่
คือลุงจะจักแจ้งปัญหาเองเป็นรองผบใช่ไหมใช่ว่าผบใช่ไหมผบใช่ไหมเองอะ หัวหน้าช่าง
หัวหน้าครับ
ของหัวหน้าเนี่ยลุงจะแจ้งกับเองพอดี
ใช่ฮะแจ้งแจ้งมาได้เลยอะ
ลุงจะแจ้งว่าไอ้ตอนเนี้ยโทรศัพท์ลุงอ่ะมันโทรเข้าโทรออกยังไม่ค่อยได้ว่ะส่งทวิตเตอร์ยังไม่ค่อยได้เลย
อ๋ออ๋อใช่ใช่ต้อง
ลุงเลยจะบอกว่าถ้ารับเคสช่วงนี้ลุงแบบน่าจะแบบลำบากหน่อยว่ะต้องรอเขาก่อนนะ
ใช่ลำบากสุด
ต้องรอเขาก่อนเนี่ยเรา
ๆอันนี้ผมด้วย
แล้วไอ้ระบบไอ้วอเนี่ยมันคุยได้ทั่วเมืองไหมไอ้วอลุงไม่เคยใช้วอ
ทั่วเมืองเลยจ้าใช่เห็นทะเออเห็นพระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวเอามาเข้าอยู่เร็วๆนี้
อ๋อโอเคโอเคแล้วชุดช่างนี่เองจะกำหนดยูนิฟอร์มใช่ไหมอนาคตเนี่ย
ไม่อะฟรีเลยแต่ว่าคือ
อ๋อชุดช่างชุดใส่อะไรก็ได้เหรอ
ทำยังไงก็ได้ให้มันดูเหมือนช่างอะไม่ใช่แบบเหมือนไม่ใช่ช่างแบบ ให้ดูเหมือนช่างอะก็พออะ
อ๋อได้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 งั้นได้ได้
อ่า
โอเคขอบใจมากขอบใจมากเดี๋ยวลุงมีอะไรเดี๋ยวมาให้คำขอคำปรึกษาอีกนะ
อืมกัน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ได้ได้ได้
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
ไปเลยครับโชคดีลุง
โชคดีจ้าโชคดีจ้า ไอ้โจ ไอ้โจโจปะนี่โจ เฮ้ยโจ้มึงเข้าเมืองมามึงเห็นบอกกูเลยว่า
ใครเนี่ย
อะไรนะ
มึงใครเนี่ย
เอาจำพี่มึงไม่ได้หรือไงเนี่ยไอเด็กคนนี้นี่
<laughs>
มึงนี่นะ แล้วมึงเข้าเมืองมามึงไม่เห็นบอกกูเลย
เอา ก็กูกะทำงานก่อนไงบอกมึงกูไม่ได้ทำงานอีกอะตีหม้ออีกอะ
เอามึงก็โทรมาก่อนสิ เข้าเมืองมาก็ไม่ทักไม่ทงไม่ถามอะไรเลยนี่ถ้ากูไม่มาเมืองนี่กูไม่รู้หรอกนะมึงเข้าเมืองมาเนี่ย
นี่รู้จักเป็นห่วงน้องด้วยเหรอ
เอา กูห่วงน้องห่วงครอบครัวเสมอแต่กูทำให้เห็นกูแค่ไม่ค่อยพูด
อ้าวแล้วอยู่ไปไหนมาเนี่ย
ไอ้นั่นมาไปคุยกับหัวหน้าช่างมาเมื่อกี้นี้
เป็นไง
ก็มันก็ เด็กมันก็ต้อนรับคนแก่ดีว่าตอนก่อนนี่กูจะไปสมัครงานไอ้เนี่ยหมออ่ะมึงรู้จักใช่ไหมไอ้พวกพยาบาลน่ะ
เออ
กูเหมือนที่กูเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ไงกูโดนไอ้เจ้าของโรงพยาบาลมันตำหนิว่ามามันอยากรับคนแก่
อ่า
อยากเป็นหมอ โอ้โหแก่เหลือเกินไม่อยากจะรับเลย
อยาก พอมาช่างนี่มันก็พอได้นะวะ
ก็อย่างว่าแหละมึงแก่แล้วไง ตำพงตำแผลอะไรเดี๋ยวก็มองไม่เห็นเย็บเย็บเลยพลาดกันมาใครรับผิดชอบคนไข้อะ
ก็กูรู้ว่ากูแก่แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งดูถูกคนแก่ขนาดนั้นก็ได้มั้งวะ มันพูดจาก็เกินไปบางทีนะเด็กสมัยนี้ โจ ชนที่กูดอย ชนที่กูดอย
มึงรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หาย คิดถูกขนาดที่มึงสมัครจ้างอ่ะจริงๆนะ
กูก็คิดอย่างนั้นว่าถ้ากูเป็นหมอนี่กูว่ากูคงได้เสียค่าซ่อมช่างนี่หลายบาทแน่ๆเลยว่ามึง เอ้ยโจ
ว่า
กูเคยเล่าให้มึงฟังไหมว่าเหตุผลที่กูมาเมืองเนี่ยแบบไม่มีอะไรเลยเพราะอะไร
เพราะ
เมียกูไล่ออกจากบ้านเว้ยเพราะว่ากูลงเราชนะให้เมียไม่ทัน
แค่เนี้ย
แม่งไล่กูออกจากบ้าน
ชีวิต อาภัพแท้
ไล่ออกจากบ้านไม่ว่ามันเอาเบนซ์กูไปด้วยมันไม่ให้กูเอาอะไรไปเลยสักอย่างไงกูต้องมานั่งหาใหม่เนี่ย
ก็นี่ไงก็หาด้วยกันเนี่ยแหละ เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันหมดอะ
แต่กูก็ท้อไงแบบบางทีกูก็เคยมีทุกอย่างอะมึงเข้าใจไหมอะ
ท้อไว้ให้ลิงถือจะเอามาถือทำไม
มันคนละท้อแล้วไอ้ควาย
อ๋อมันก็มีคนอยู่ข้างๆเนี่ยเห็นเปล่า
มันเหมือนกูต้องมานั่งพยายามทำสิ่งที่กูเคยทำไว้แล้วอ่ะเหมือนแบบมันไม่ไปไหนอ่ะมึงเข้าใจปะเออเมื่อวานไอ้รูบี้มันมาเล่าให้ฟังว่ามันได้เงินจากพระเจ้ามาเล่นไอ้นั่นนี่เล่นบอลนี่ใช่ไหม
ฮะ กูเนี่ยเมื่อวานอ่ะกูได้มา30,000
มึงเล่นพนันเนี่ยนะได้มา 30,000
เออ แล้วกูก็ติดลบไป30,000แล้วก็กลับคืนมาได้แล้วก็ติดลบอีก10,000หมื่นกว่า
สรุปตอนนี้มึงเสียไปเท่าไหร่เนี่ย
สรุปตอนนี้กูติดลบอยู่7,000
คือเงินในบัญชีมึงติดลบเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ยไอ้ กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามึงจริงๆเลยไอ้โจเอ้ยกูบอกกี่ครั้งแล้วไอ้การพนันเนี่ยมันเป็นเงินร้อนเงินร้อน
ไอ้บังอ่ะมึงเห็นไอ้บังมะเมื่อวานไอ้บังอ่ะ
ไอ้มูฮัมหมัดเออไม่เห็นนะแต่เคยคุยกับมันอยู่ทำไม
ไอ้มูฮัมหมัดอ่ะ ไอ้มูฮัมหมัดมันมีทุนไป8,000มันเล่นได้300,000 กว่า
What? เฮ้ยมันได้ 300,000เลยเหรอ
คิดว่าไงวะ ใช่
มันรู้จักกับเจ้าของบ่อนหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วทำไมมึงเสียเยอะอย่างนั้นนะมึงลงไปตั้งเยอะทำไมมึงไม่ได้ไปเป็นแสนนะ
ไม่นานไม่ ก็กูให้มันเล่นให้แต่มันลงให้กูอะเจ๊งบอดบอดบอด
อ้าว
แต่มันลงเล่นเองมันได้เอาคิดว่าไง
ก็นี่แหละการพนันไงกูบอกแล้วทุกอย่างมันเป็นเงินร้อน มึงได้ทุนมา
มันถอยรถใหม่ไปแล้วนะไอ้มูฮัมหมัดอ่ะ
มึงได้ทุนมาเนี่ยมันก็เป็นตัวล่อเป้าให้มึงอยากลงเพิ่มพอลงเพิ่มมึงก็เสียเพิ่ม กูบอกมึงกี่ครั้ง
มันไปถอย R32 มันยืมเงินกูไป18,000นะมันยังไม่คืนกูเลยนะ
งั้นมึงก็ตั้งจำเลขไว้ให้ดีแล้วก็ให้มันคืนอ่ะเออ มันเป็นปัญหาส่วนตัวของมึงอ่ะแต่ว่าจะให้กูไปคุยกูก็คุยได้
เออ มันติดหนี้กูอยู่ 18,000 อ่ะมูฮัมหมัดอ่ะ
มึงนี่ขยันให้คนอื่นยืมตังค์พอกูยืมตังค์มามึงก็ไม่ให้